สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะฮะ กับ part ที่ 2 ดาวที่ 2 ของ Mitton University นะครับ ซึ่งผมสารภาพก่อนเลยว่า <laughs> สำหรับดาวแรกเนี่ย มันอาจจะไม่เหมือนกับที่ท่านได้ดูไปนะ เพราะว่าผมได้เข้าไปรื้อโครงสร้างใหม่หมดเลยฮะ ผมรู้สึกว่า ผมไม่ถูกใจอะไรหลายๆอย่าง สุดท้ายผมรื้อหมดเลยฮะ เล่นอีกรอบนั่นเองนะครับ แต่ว่าพอได้ดาวที่2ปุ๊บผมก็หยุดเลยนะฮะ นั่นหมายความว่าตอนนี้ เราจะมาต่อกันดาวที่2แบบต่อเนื่องนะฮะ
Students are reminded that you came here on purpose.
ถึง แม้ว่า เรื่องราวของโครงสร้างต่างๆจะไม่เหมือนกัน แต่ว่า quest ต่างๆเนี่ยผมรอเอาไว้นะ สำหรับดาวที่2โดยเฉพาะเลย นี่ว่าต้องการ janitor มากเป็นพิเศษ ได้ เราเอาอันนี้ไป1คน เราจะให้อีกคนนึงด้วยครับ ผมให้2คนเลย ผมเห็น skill น่าสนใจ นี่ ให้2คนเลย โอเคฮะ ตอนนี้ต้องให้คุณครูนะฮะ มีเลเวล5 robotic คุณครู robotic เลเวล5 ตอนนี้เรามีแค่2 มี2ถึง2คนด้วยกัน อันนี้ยัง train ไม่เสร็จเลย
Janitor to maintain lector.
โอเค
Thank you.
มีเด็ก 40 คนเข้าร่วมอีเวนต์ต่างๆ ก็อีเวนต์ก็มีอยู่แล้ว Develop Sweetheart Romance เราเอาอันนี้แล้วนะฮะ ถ้างั้น ถ้าจะมี Sweetheart Romance เราขอให้ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่งเสริมความรัก ตกใจ นึกว่ารายได้500กว่าบาท โอเค มีเด็กเข้ามาดูหนังแล้ว Develop Sweetheart Romance อีกคู่หนึ่งด้วย แหม ไม่ยากเย็นแล้วฮะ
Announcement. Healthy body, healthy mind.
สิ่งที่น่า กลุ้มใจที่สุดคือการ
I came up with that.
train คุณครูนี่แหละ ครั้งที่แล้วทุกคนไม่ได้เห็นนะ แต่ว่าสำหรับ อันนี้ผม อัปเกรดเยอะมากฮะ เยอะจนแบบ พินาศไปแล้วฮะ อัปเกรดจนเงินหมดอะ นี่คือกู้นะ ที่เห็นเป็น 200,000 นี่คือกู้มานะครับ เอาไป 1,000 วิจัยไป Training Pod เพิ่ม ได้
Janitor required for groundskeeping.
30,000 อ่ะ
Thank you.
นี่แหละมันจนเพราะเรามาอัพพวกนี้แหละนะครับ แล้วผมอัพแหลกเลยฮะ <laughs> นี่ขนาดกู้เขามาก็ยังอัพต่อ Research Lab มี
I hope you've taken your medication because it's time for the Harrison Wolf Show here on 2 Point Radio.
คุณครูเยอะแยะ
And it's going to be a wild ride.
ไม่ยากครับของ ถ้าดูตามนี้นะ
Yo, yo, and hello.
เราแค่ต้องรอเวลาที่ เราจะเทรน
It's Harrison Wolf coming at you with the dulcet sounds of the underground.
คนเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าสำหรับกิจกรรม อีเวนต์เนี่ยยังไงก็
We've got a good one for you today.
ถึงอยู่ละ
But first,
Sweetheart เนี่ย
I should probably turn some lights on.
มี แน่นอน 3 คน
Fully Enlightened Radio, coming up next.
จึ๊บ Career Goal Cinema Event Yeah ขอเร่งสปีดเลยฮะถ้างั้น ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ มีแค่เรื่อง train คนเท่านั้น ซึ่งผม train แหลกไปแล้ว กด train รัวๆ คิวเลยยาวเหยียดนะฮะ <laughs> ซึ่งไม่ดีเลย Sketchboard 50 ได้ Robo Design เรามีห้องเดียว เล็กไปอ่ะ
Attention. Your finger is not a toothbrush.
อ่ะ ขอเพิ่มห้องให้นิดนึงนะครับ อันนี้ก็ถ้าจะได้เราก็ต้อง ขยายห้อง ประตูก็ย้าย นี่ละกัน โอเค พอเราย้ายปุ๊บทีนี้เราจะ ทำแบบนี้ได้ปะ 3D Print ทีนี้แหละน่าจะได้ละ นี่
Janitor to maintain lectern. Thank you.
ได้ที่ Sketch มานะครับ Go เรียบร้อย train 10 คน อันต่อไปต้อง train 100นะฮะ อันนี้ได้ 12,000 โอเค นี่ไง sweetheart มากมาย Sweetheart มากมาย เด็ก 40 คน อีเวนต์มีมากมายนี่ อีกอีเวนต์ละ นี่เข้าร่วมปาร์ตี้รัวๆฮะ โดยเฉพาะปาร์ตี้ของเราเราจัดเป็นอีเวนต์ประจำปีอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นเยอะฮะ มีเยอะ อันที่น่าเป็นห่วงคือ อ๋อ อันนี้กำลัง train อยู่นี่ไง
Your body is a temple,
เดี๋ยวคนนี้ train เสร็จก็
and you wouldn't fill a temple with crisps.
เราจะสั่งให้เขาไปอันดับ เรียบร้อย เสร็จ ทีนี้คุณครูก็จะเป็นเลเวล3เนาะ เลเวล4ต่อเลยครับ โห 6,900 ได้อยู่ train ต่อเลยไหมครู ครู train ต่อเลยดีมาก
A lot of people ask me, Harrison, what can I do to be more subversive?
เรียบร้อยฮะ
And I say,
คุณครู ได้ดาว 2
first things first,
แน่นอนอย่างรวดเร็วยกเว้นว่า
I gotta throw out that question.
ตอนขึ้น ดาว
There's nothing less punk than asking for instructions.
เลเวล 5เนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่า
You gotta take out the toy,
มีข้อห้ามอะไรหรือเปล่า
learn the manual,
มี requirement อะไรเพิ่ม
and use the box to make yourself a groovy fort.
ไหม
That being said, today I'll be dishing out some details on how to be a more subversive you.
อยากได้ อันนี้กันหลายรอบแล้วนะ เรียบร้อย คุณครูครับ คุณครูไปไหนไม่ได้ครับ คุณครูต้องอยู่ต่อ อุ๊ย 5 ได้เลยด้วย จบ จบครับคุณครู คุณครูเทรนต่อเลยครับ คุณครูไปไหนครับ คุณครูกลับมาก่อนครับ คุณครูไปอ้าวแล้วครับ
Janitor needed to unblock toilets. Lovely.
โธ่ คุณครูไปแล้ว ไม่เป็นไรฮะ ช่วยๆกัน แบ่งๆกัน ตายจริง ได้แต่รอนะครับ
Announcement. Please stay awake in the staff room. No dozing.
แล้วอย่างนี้ part นี้จะมีกี่นาทีฮะ หลังจากดาวแรกเล่นนานมาก เรียบร้อย อ๋อไม่ อันนี้แค่ จบปีนะครับ View Award Year 3 เป็นไงบ้างครับ จบ 10 คน ศึกษาต่อ โอ้โห 88 โอเค ถือว่าเยี่ยมนะฮะ เกรด 88 นี่คนนี้ skill สูงสุดก็เด็กปั้นเรานะฮะ นี
The summer is a good time to relax and prepare for next year.
่ 27,000 คอร์สปีหน้า สอนอย่างเดียวเลย เพราะมันยังให้อัพอยู่ ต้องมี Robo Construction เพิ่มอีกเหรอฮะ ชื่อนี้แบบ Robo Construct ใช่ หู ใช้เงินเยอะจังอะ มหาลัยนี้ อันนี้ต้องยอมเว้นนิดนึง เพราะว่าประตูหรือไม่เว้น เราปรับประตูเอา ปรับประตูเอาก็ได้
The academic year is over. Students must vacate the campus.
โอเค แล้วก็ อันนี้ย้ายประตูมาเข้าทางนี้ โอเค แล้วก็ประตูนี้ขายทิ้ง ตึ๊บ เพื่อที่เราจะได้เอา ห้องนี้มาใช้ได้นะครับ เรียบร้อย แล้วก็
Hey,
Robotic Teacher อีกคนหนึ่ง
roll with me here.
ยังไม่พออีกเหรอ
Breakfast as a concept. You think it's real,
ต้องการอะไรเยอะขนาดนั้น อุ๊ย
but it's just another lesson taught to you by the man in an attempt to structure your day.
คนนี้มาถึงก็ เลเวล 4 เลย จบ
That's why when I wake up, I like a big bowl of pasta and a tall lemonade.
เริ่มได้ Academic Year ตุ้ม
Take that, establishment.
คุณครูจะมา train เมื่อไหร่ฮะ รอคุณครูมา train เลเวล 5 อยู่ฮะ ตอนนี้คุณครูไปสอนอยู่นะฮะ ได้ เลเวล 5 2 คนเลย เพราะคนนั้นว่างอยู่ เรียกมา train ก่อนเลย คนนี้มี โอเค คนนี้อารมณ์ดี เอามา มาสร้างบรรยากาศหน่อย
Now taking students for robotics.
ไปจ้า เรียบร้อย พัฒนาบุคลากรอย่างมากนะฮะเรา มันเข้าคิวกันอะ เอาไป ทำไมต้องการเยอะจังเลยอ่ะอันเนี้ย ดูสิ ได้ไหม
It's not your year, it's just another year.
ได้ โอเค ว้าว อันนี้เหรอ ยอมให้ไหม ให้ก็ได้ มีคนเห็นด้วยคนเดียวเอง ใหญ่จังเลยอะ ตู้เนี้ย จะมาเทรนได้หรือยังเนี่ย คุณครูของผม ต้องรอคุณครูว่างนะครับ ถ้าคุณครูติดสอนคุณครูจะไม่มาเทรนนะฮะ ไหนดูสิ พวกนี้ไม่มีใคร เอ๊ะ เทรนหมดแล้ว ใช่ เหลืออันนี้แหละ
At Bungle, we know what young people want in a motor vehicle. Independence. Fun.
Teaching skill เท่าไหร่ครับ Level 410
Wheels. Beaver from Bungle. The car that puts the E in freedom.
หิ้วมาเลยดีไหม หิ้วมาเทรน
Janitor required in lecture theatre.
โอ้ 35,000 ดีเยี่ยมเลยครับ อ้าว ห้องนอนเราน้อยไปเหรอ ไม่เป็นไรฮะ ทำให้ ห้องนอน ห้องนอน อันนี้มีห้องน้ำแล้ว แต่ไม่ใช่ห้องอาบน้ำ Dormitory จำเป็นซะแล้วนะฮะ ต้องการ 2x2 เหรอ เราให้ยาวเลยฮะ เป็นเรือนนอนยาวๆ
Your body is a temple,
โอเค
and you wouldn't fill a temple with crisps.
เข้าทางนี้ ตู้ ก่อนตู้เราไปเตียงก่อน นี่ เตียงนี้ก่อนเลย อยู่ในสุด จากนั้นเนี่ย ห้องนี้เป็นห้องคู่รัก 1 2 1ไม่เอา ขอโทษ อย่างนี้ดีกว่า ตึ๊บ ไม่ เอา อ๋อ ไม่มีตู้ นี่ อย่างนี้จะได้วางตู้ได้ครับ
Janitor required in lecture theatre.
แล้วก็เตียงนี้ก็ นี่ นี่หันเตียงชนกัน หันหัวชนกัน หันเท้าให้กัน อันนี้น่าจะได้อีกอันนะ โอเค เสร็จแล้วตู้เนี่ย 1 2
Clothes are a great way to express your individuality. Some people go to a lot of effort, and I can dig that.
1 2
There was a time when the Wolfman spent a lot of time on his outwardness.
1 2 โอเค
But that all changed when I accidentally put on mismatched shoes the morning after a party, and the compliments started rolling in.
ดูสิ โอเค ขาด
I've gotten dressed in the dark ever since.
ฮีเตอร์
Just you, the void, and something that could be a sleeve or a trouser leg. Live dangerously, my dudes.
โอเค ฮีเตอร์แล้ว attractive เริ่มจากพรม โปสเตอร์ บอร์ด โต๊ะทำงานเหมือนจะใส่ได้อันหนึ่ง โอเค อันนี้ใส่ได้ ใส่ โอเค ถังขยะ อุ๊ย ได้แล้ว 2 ดาว หลังจากที่เราส่งครูไป train นะฮะ โอเค โอเค ก็คงต้องจบเลยถ้าอย่างนั้น <laughs> เชื่อมัน เรามาวุ่นวายกันทำ dormitory นะฮะ ก็ไม่แปลกใจคลิปนี้จะสั้นนะฮะ เพราะว่าดาว2มักจะสั้นอยู่แล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปต่อกันตอนดาว3นะฮะ คลิปหน้า เหตุผลก็เราต้องทำอย่างนั้นด้วยแหละ เพราะว่าเราไม่แน่ใจนะฮะว่าถ้าหากว่าเริ่มต้นดาว3โดยไม่เต็มชั่วโมงนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็
Attention. Your finger is not a toothbrush.
ขอ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ แล้วก็จะขออนุญาตนะครับ ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า มุ่งสู่ดาว3ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ